กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะวันนี้เราเข้าครัวค่ะนะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้น้องเฟิร์นกำลังรวนหมูค่ะทุกคนค่ะนะคะรวนหมูเพื่อจะเดี๋ยวเราจะผัดกับสตอนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปทำสตอกันค่ะ สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ แม่ทำอะไรกินขยันทำกับข้าวจังใช่ นะคะวันนี้เราผัดสตอค่ะลูก นะคะมาเลยค่ะนะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอบ4 ทุ่มเดี๋ยวเราจะมีอะไรพิเศษให้ดูค่ะนะคะ4 ทุ่มคืนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดนะคะโชว์ อลังการแน่นอนค่ะนะคะ บอกเลยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะแม่เจ้าเป็นอิสลามกินหมูได้ค่ะนะคะฉันเป็นไทยพุทธค่ะนะคะเราก็มาทำสตอกันเลยค่ะ นะคะ วันนี้ แม่ทำไร วันนี้นะคะจะผัดสตอค่ะลูกนะคะใคร43คนกลับสวัสดีค่ะแวะกันมาได้นะคะแวะกันมาได้ค่ะใครหิวข้าวแวะ มาที่คุ้มเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะผัดสัก 4-5 ฝักค่ะทุกคน นะคะนี่ค่ะอ่านคอมเมนต์ไปด้วย ตอมีหนอนเปล่าไม่มีจ้ะไม่มี นะคะไม่มี นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูกระทะแป๊บหนึ่ง เข้ามาแล้ว1ไลค์1แชร์นะคะ74คนอยากได้เบอร์พี่หญิงลีกด2ไม่ต้องค่ะไม่ต้องนะคะ มาดูค่ะสตอ ผัดสตอให้ฉ่ำเลยค่ะวันนี้นะคะ กินสตอที่ไม่เหม็นหรือแม่ ได้ค่ะไม่เหม็นกีค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรา จะผัดสัก5ฝักนะคะทุกคนครบแล้วนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งไปดูหมูก่อนเดี๋ยวหมูไหม้นะคะหมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาแกะสตอค่ะนะคะ ทำอะไรกินคะแกงอะไรคะนะคะผัดสตอจ้ะลูกผัดสตอ นี่ค่ะแกะแบบนี้เลยนะคะ แกะไม่เอาไม่เอาอะไรอ่ะ บ้านพี่หญิงลีเขาเรียกไตนะไม่เอาไตขาวๆด้วยนะคะเอาเฉพาะสีเขียวมันเนี่ยค่ะ นะคะไตขาวๆแบบนี้เราไม่เอาค่ะ นะคะ เราไม่เอาไตมันนะคะทุกคน นะคะผัดกับหมูค่ะวันนี้นะคะ ไตขาวๆเราไม่เอาค่ะ นะคะ ไตขาวๆแบบนี้เราไม่เอาค่ะเราเอาทิ้งนะจ๊ะลูก นะคะ มาทำกับข้าวใครที่ว่าอยู่ละแวกแถวนี้มากินได้ค่ะเปิดบล็อกแชทหน่อยจะดูดวงได้ค่ะ ดูค่ะดูค่ะดูค่ะเนี่ยดูนะคะ เนี่ยค่ะทำให้เห็นสดๆเลยว่าเราทำกับข้าวจริงนะคะทำกับข้าวเป็นนะคะทุกคนสตอค่ะสตอ แม่ตัดผมสั้นเหรอไม่ค่ะพับไว้ข้างหลัง นะคะ พับไว้ข้างหลัง เปิดบล็อกแชทด้วยจะดูดวงแม่ใส่เกงในสีแดงสวยฉ่ำเวอร์อ่ะนะคะดูดวงก็ทักกันเข้ามาค่ะนะคะกดไลค์กดแชร์กันเข้าไปนะเดี๋ยว 4 ทุ่มเราเจอกันอีกรอบนะคะรอบสนุกสนานแน่นอนค่ะขอบอกว่าสนุกสนานแน่นอนค่ะ นะคะ หนึ่งฝากเสร็จไปนะคะ56คนฝนตกไหมครับเหมือนหมูเด้งเลยสวยค่ะทักไปไม่ตอบแม่บล็อกแชทไม่ได้บล็อกค่ะนะคะไม่ได้บล็อกค่ะ นะคะอย่าขายบ้าค่ะนะคะไม่ได้บล็อกจ้ะนะคะ นะคะใครอยากจะจ้างงานใครสงสารพี่หญิงลีอยากจะจ้างงานจ้างมาได้ค่ะนะคะ46คนสวัสดีค่ะทักไปแล้วแม่บล็อกแชทไม่ค่ะ แม่ใส่เกงในสีอะไรคะ ใส่เกงในสีแดงสีใส่สีอะไรล่ะ นะคะมาค่ะเรามาทำกับข้าวกันเย็นนี้แล้วก็นะคะ ตอน 4 ทุ่มเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้มันพัมไปเลยนะคะให้มันพัมไปที่กลาง จิมิไปเลยจ้ะนะคะ เริ่มมีงานฝีมือ นะคะ มาค่ะ นะคะใครที่หิวข้าวใครที่เหนื่อยข้าวมาจ้ะ นี่นะคะทุกคนเอาแบบฉ่ำๆใส่สตอแบบฉ่ำๆไปเลยค่ะนะคะ แม่กินท่อมไหมโอ้กูไม่แดกค่ะอย่าบ้า ขายโง่ขายสัตว์ กูไม่ได้แดกจ้ะ นะคะสตอเท่านั้นจ้ะสตอแบบนัวๆไปเลยจ้ะ นะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ดูด้วยจ้านะคะกดไลค์กดแชร์ไปหน่อยค่ะ42คนสวัสดีค่ะทำอะไรกินแกงไหลลาววันนี้ผัดสตอจ้ะลูก นะคะ ผัดสตอกับหมูนะคะทุกคน นะคะ เสร็จเรียบร้อยไปหนึ่ง ต่อไปฝักที่สองฝักที่สาม ทำอะไรกินคะผัดสตอ ดูดบุหรี่ไฟฟ้าไหมกูไม่เคยแดกค่ะกูไม่เคยนั้นค่ะ ขากามครัวแม่บูหากำลังเริ่ม แบ่งครัวแลนอย่างแม่โอ๊ยครัวแลนไม่เคยนั้นค่ะครัวแลนกูคั่วไม่เป็นจ้ะนะคะ ถ้าคั่วผัวได้อยู่ นะคะ คั่วแลนกูไม่เคยคั่วค่ะ นะคะทำเด็กไม่เป็นจ้ะนะคะ เข้ามาแล้วอ่ะกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วยนะคะไม่ต้องให้พูดเยอะเข้ามาดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกล้องมัวเหมือนหน้าแม่ เช็ดแล้วเช็ดอีกค่ะกล้องนะคะ เช็ดแล้วเช็ดอีก นี้มาดูสตอนี่อย่ามาดูกล้องอยู่ นะคะนี่ค่ะ นะคะสตอไม่มีหนอนจ้ะทุกคนดูสิสตอฉ่ำๆเนี่ย นะคะ แม่ทาครีมยังค่ะ หน้าอร่อยก็อร่อยค่ะต้องอร่อยเท่านั้นค่ะ นะคะพี่หญิงลีทำอะไรมั่งที่ไม่อร่อยลูกบอกสิ บอกสิคะ บอกสิคะลูก แกงบวบพี่ตูน แม่สตอเหมือนแม่สตอเหมือนสตอไหมกูไม่รู้ค่ะนะคะ ไม่รู้แต่ตรงนี้ก็คือสตออร่อยจ้ะ รู้แต่ว่าสตออร่อย นะคะ มาค่ะเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกัน นะคะผัดสตอแบบฉ่ำๆนัวๆนะคะ30 คนพี่ตูนแม่อะไรเนี่ย พรุ่งนี้วันหยุดแม่ไปน้ำตกไหมไม่ค่ะ นะคะเพราะว่าที่นี่ฝนตกหนักทุกคนตกเยอะด้วย ตกแบบ นะ อย่าเพิ่งออกไปไหนค่ะมาค่ะ แม่เคยเป็นเกย์ลูกไหมโอ้กูไม่เคยรู้จักนะคะ เที่ยวโง่เที่ยวบ้าพิมพ์อะไรมา ฮะพิมพ์อะไรมาคะ ค่ายบา ความรอยความนัวอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ แม่ใช่หญิงแท้ไหมกูหญิงแท้100%ค่ะเอาอะไรมาไม่แท้จ้ะ ฮะเอาอะไรมาไม่แท้ก่อน ฮัลโหลแม่งรวมเปรตนี่ค่ะ ตอมตาเปรตอยู่ได้ ฟิลเตอร์คิงคองไม่มีจ้ะอีเหี้ย นะคะเข้ามาแล้วก็นะคะช่วยดันดันไลค์หน่อยค่ะนะคะ38คนสวัสดี เลียค่ะเลียได้แซ่บมากค่ะ เลียกี่ไหมเลียค่ะเลียทุกคืนค่ะเลียทุกวันนะโรยเลียจนว่ากีด สีดมันแล้วค่ะ ฮะโรย นะ แต่ว่าถ้าว่าอยากสนุกสนานนั้นอยากให้มึงมาช่วยเลียด้วยค่ะนะคะ อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ FC จากเมืองบาดาลค่ะกี่ไฟไหม้เหรอไม่ไฟไหม้ค่ะนะคะไม่ไฟไหม้ทุกคนเดี๋ยวขอไปล้างแป๊บหนึ่งนะคะรอก่อน มาแล้วค่ะนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ training show คนดูน้อยมากหลักสิบไม่เป็นไรค่ะ ไม่ค่ะขอไลฟ์แต่สวนค่ะนะคะไลฟ์แต่สวนอยู่แต่สวนทุกคนนะคะเดี๋ยวเราไป นะคะกูไม่ได้เยี่ยค่ะนะคะเยี่ยคือตัวมึงค่ะนะคะเยี่ยคือตัวมึงค่ะนะคะเดี๋ยวกูขอ บล็อกไอ้จันไรนี้ออกไปค่ะ นะคะ พอมาแม่กล้องมัว พอแม่มากล้องมัว นะคะ FC จากเอื้ออาทรขอนแก่นกำลังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันค่ะนะคะ นี่ค่ะ เอามาวางก็ตรงนี้เลยนี่ค่ะเครื่องแกงฉ่ำๆ ก็ผัดไปเลยนะคะ ดูจ้ะดูค่ะนี่ค่ะหมูที่เราทอดไว้เมื่อกี้นะคะเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่สตอนะจ๊ะ นี่ค่ะสตอล้างไว้เราต้องแช่น้ำล้างนะคะกินได้ ใส่ลงไปเลยค่ะ5คน35ท่านกดไลค์กดแชร์กันเข้าไปนะคะทุกคนขานะคะมาค่ะผัดสตอยั่วๆจ้ะ นะคะ นะคะเดี๋ยววางกล้องก่อนนะคะเดี๋ยวไปเทน้ำก่อนนะคะไปเทน้ำล้างครกแป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ แกงไรค่ะครัวแม่ลีตำนาน basketball girl นะคะ ให้มาฟังเสียงจานหล่นเลย ไม่ค่ะนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน4 ทุ่มนะคะ ใครพร้อมสนุกไปกับนะคะ น้องเฟิร์นก็เจอกัน4 ทุ่มทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้กราบสวัสดี